สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสูตรหวยเด่นหวยดังหวยแม่นนะครับ ในงวดนี้ ทาง channel เฮงๆนะครับ นำเสนอ สูตรลับวิ่ง3ตัวบนนะครับ มันจะเป็นเลข5ตัวนะครับ5ตัวเลข5ตัวแต่ว่าเป็นเลขวิ่งนะครับ เพื่อนสมาชิกก็ต้องไปจับเอาตัวเลขเข้ามาผสมผสานกันนะครับ งวดที่แล้วงวดวันที่17เนี่ยผิดพลาดไปนะครับ ไม่ออก พอมางวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเหมือนกับเป็นการแก้ตัวนะครับให้มาเลย3ตัว603นะครับเต็มๆนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับผมได้ ลองคำนวณและวิเคราะห์ดูแล้วทั้งปีนะครับทั้งปีเนี่ยจะผิดไปประมาณ3ครั้งนะครับผิดพลาดไปประมาณ3ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่1นะครับวันที่17นะครับ ส่วนครั้งต่อไป วันที่16นะครับที่คำนวณไว้แล้วจะ ออกวันที่1นะครับ1มีนา64นะครับ เลขที่คำนวณไว้แล้วคือ78013นะครับ78013หากเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจก็ ติดตาม สูตรหวยเด่นหวยดังหวยแม่นทางช่อง Channel เฮงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณครับ